โอ้โห สวยงามเหลือเกินครับวันนี้ครับ นี่ครับ เจ้าตัวดำไม่ค่อยมารวมกลุ่มเลยครับอยู่นู่นครับ นี่ครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับสวยงามครับปลา ทับทิมเผือกครับ นี่ ใสแจ๋วเลยครับตู้ล้างใหม่ๆครับใสแจ๋วเลยครับ นี่ครับ ดูครับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เริ่มรวมตัวแล้วเห็นถ่ายคลิปปั๊บรวมตัวแล้วครับนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวที่สองครับ นี่อันดับหนึ่งครับ แต่ตัวดำไม่มาเลยครับ นี่ครับ ทับทิมเผือกตัวนี้ไม่ต่ำกว่า5 กิโลนะครับตัวใหญ่มากครับ โอ้โหนี่พอถ่ายคลิปมันมารวมตัวเลยครับ1 2 3 4ไอตัวดำไม่มาครับตัวดำอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูตัวดำนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับตัวดำ ตัวดำไม่มาทางนี้เลยครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับนี่เลย ตัวดำไม่มานี่เลยครับ เราไปยืนตรงนั้นไม่ได้ครับไปยืนตรงนั้นใกล้ๆเดี๋ยวสัญญาณประตูมันจะดังครับ เซ็นเซอร์ประตูมันจะทำงานครับเสียงดังครับผมเลยไม่อยากไปตรงนั้น นี่โอ้ยสวยงามจังเลย นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับ ความสวยงามของปลาทับทิมเผือกครับ เห็นทุกวันก็ไม่เบื่อครับ ดูทุกวันก็ไม่เบื่อครับ โอ้โห มาแล้วตัวดำเริ่มหันหัวมาแล้วครับ ตัวดำหันหัวมายัง สวยงามอลังการครับ นี่ครับ ทับทิมเผือกหรือว่าปลาแรดเผือกก็แล้วแต่จะเรียกครับ นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ขึ้นไป พ่นอากาศพ่นฟองอากาศ แน่พ่นฟองอากาศ สวยงามน่ารักดูดิ อยากไปถ่ายตัวดำก็ ไปยืนตรงนี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ประตูมันจะดังเลย หนวกหู โอเคครับวันนี้ก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าโซนอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับเจ้าดื้อ เจ้าตัวนี้ขี้ดื้อ แสนโซนครับตัวนี้แสนโซนมากเลยครับดุด้วยครับตัวนี้ทั้งดุทั้งดื้อครับดูดิดูดินี่ ดื้อจังเลยเราเนี่ย อ้าวไอหัวโปก นี่ครับไอหัวโน สุดท้ายกับปลาหัวโนครับ ตัวน้อยๆน่ารักมากนี่ครับ ดื้อดีดดิ้งเหมือนเจ้าหมูเด้งเลยครับนี่นี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยแต๊ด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 เล่นเหมือนหมูเด้งเลยครับดื้อจังเลย ครับก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงครับคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะครับสวัสดีครับ เจ้าหมูเด้งหมูเด้งน้อย นี่นี่ติ๊ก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 สวัสดีครับ